ผมเห็นว่าพักนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่ๆที่เพิ่งได้รับความนิยมนะครับนั่นก็คือการเดินป่าบ้างหรือไม่ก็เป็นการเดินทางไกล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิ่งเทรลเดินเทรลอะไรแบบนี้หรือเปล่า เรื่องราวนี้ครับคล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันมีส่วนเสริมนั่นก็คือการกางเต็นท์ที่เพิ่มขึ้นมาด้วย เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของคุณขิม ผมแนะนำตัวคุณขิมนิดนึงเนาะเจ้าของเรื่องชื่อขิมนะครับขอไข่สระอิมอม้าไม่ใช่ขิงนะ คุณขิมเขาเป็นคนกรุงเทพครับ ซึ่งแน่นอนชีวิตประจำวันของคนที่กรุงเทพเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับงานรถติดห้างสรรพสินค้าคาเฟ่ BTS อะไรก็ว่ากันไป เพียงแต่ว่าท่ามกลางชีวิตในตัวเมืองของคุณขิมเนี่ย ตัวเขาเองดันกลับเป็นคนที่ชอบธรรมชาติตั้งแต่เด็กๆเวลามีโอกาสดูสารคดีนะครับเขาก็จะดูแต่พวกสารคดีสัตว์ป่าป่าเขาอะไรทำนองนั้น หรือบางทีเห็นเพื่อนโพสต์รูปตอนไปขึ้นดอยไปกางเต็นท์คุณขิมเขาก็รู้สึกตื่นเต้น อยากจะไปลองด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือถึงเขาจะเป็นคนที่เกิดและโตในเมืองแล้วก็ชอบธรรมชาติมากมายแค่ไหน แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยไปสถานที่จริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วด้วยความที่เพื่อนสนิทรอบตัวของเขาครับไม่มีใครสนใจเรื่องพวกนี้เลย ไม่ว่าคุณขิมจะชวนกี่ครั้งตัวเขาก็จะมักได้แต่คำตอบเดิมๆว่ามันลำบากบ้างไม่สะดวกบ้าง ยิ่งเรื่องอาหารการกินเวลาไปเดินป่ากลางเต็นท์เนี่ยยิ่งเป็นอุปสรรคใหญ่เลย ที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องการเข้าห้องน้ำครับการเดินป่าหรือว่าไปกางเต็นท์กลางป่าแบบที่ไม่ได้มีห้องน้ำส่วนกลางหรือว่าห้องน้ำที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่มันยอดแย่มากเลยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบธรรมชาติหรือการเดินป่า ซึ่งด้วยความที่คุณขิมเองเขาไม่มีเพื่อนไปอะเนาะเขาก็เลยปัดฟีดไปเรื่อยๆเริ่มหาข้อมูลดูว่ามันมีทริปหรือว่ามีกลุ่มคนอะไรที่เขาชอบกางเต็นท์อะไรแบบนี้หรือเปล่า ก่อนที่คุณขิมจะไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งครับ มันเป็นโพสต์ของเอเจนซี่ที่รับจัดทัวร์เดินป่าแล้วก็กางเต็นท์ เขาโฆษณาไว้นะว่าเหมาะกับมือใหม่ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยก็ได้เพราะว่าทางเอเจนซี่เนี่ยมีให้เช่าทั้งหมด แล้วก็มีไกด์จากทางบริษัทคอยดูแลตลอดทางด้วยแถมยังมีทีมงานช่วยเหลือในเรื่องอาหารเอาไว้แล้ว คือจากที่คุณขิมเขาอ่านนะครับเขาก็รู้สึกขึ้นมาว่า เนี่ยแหละ โอกาสที่เขาจะได้เดินป่าในวัย30มาถึงแล้ว สุดท้ายครับตัดสินใจจองจริงนะ โดยสถานที่ที่ทัวร์เอเจนซี่ครั้งนี้เขาพาไปเนี่ยจะเป็นป่าทับลานครับคุณผู้ฟัง ซึ่งป่าทับลานที่ว่านี้คุณขิมเขาบอกผม ว่าตอนแรกที่ได้ยินเขาก็คุ้นๆอยู่ เคยได้ยินมาบ้าง รู้มาว่าที่ทับลานเนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีสัตว์ป่าหายากมากมายแถมยังเป็นแหล่งจุดที่นักถ่ายรูปสัตว์ป่านะครับชอบไปถ่ายกัน ซึ่งถึงคุณขิมเขาจะรู้รายละเอียดทั้งหมด แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปวิดีโอ คือเขาไม่เคยไปสถานที่จริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งจากเรื่องที่คุณขิมเขาเล่าให้ผมฟังนะครับ ก่อนที่จะไปที่ป่าทับลานมันดันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อน สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่งก่อนที่จะถึงวันนัดเดินป่า ในวันนั้นคุณขิมเขาจำได้ดี ว่าเขาปิดไฟเข้านอนไปตามปกติเหมือนทุกวัน และตัวเขาเองก็ไม่รู้ด้วย ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า หรือว่าจิตใต้สำนึกของเขามันเก็บความรู้สึกอยากเดินป่ามาคิดต่อ เพราะแบบนั้นหลังจากเขานอนหลับไปเขาดันฝันแบบแปลกๆ เขาฝันว่าตัวเองไปตื่นอยู่กลางป่าใหญ่ ในความฝันนะครับ มันเป็นป่าเวลากลางคืนด้วย มืดสนิทแล้วก็รอบตัวเงียบมากๆ ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอะไรเลย นอกจากแสงจันทร์ที่มันส่องลงมาจากช่องว่างของกิ่งไม้เหนือหัว โดยที่หลังจากนั้น จู่ๆ คุณขิมเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่มันเป็นเสียงฝีเท้าหนักๆกำลังวิ่งตรงมาทางเขา เสียงที่ว่านี้มันไม่ใช่เสียงสัตว์เล็กอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกครั้งที่เสียงมันดังลั่นขึ้นมา แล้วก็มีการกระแทกพื้น ดินทั่วจุดบริเวณที่คุณขิมกำลังยืนอยู่มันจะสะเทือนขึ้นมา เหมือนกับว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่หรือไม่ก็เป็นฝูงสัตว์ใหญ่ที่กำลังมุ่งตรงมาทางคุณขิม ซึ่งในฝันตอนนั้นครับเขาจำได้ดีว่าตัวเขาเองไม่รู้จะทำยังไงนะ หลังจากที่รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นมันวิ่งมาจากทางทิศไหนกันแน่ คุณขิมเขาก็ออกแรงวิ่งสุดแรงเกิด ไอ้ความรู้สึกในฝันครั้งนั้นเนี่ยมันสมจริงมาก ทั้งๆที่เขาก็รู้ตัวนะครับว่ามันเป็นความฝัน และสัญชาตญาณการเอาตัวรอดในฝันของเขา มันก็พาเขาวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งแบบไม่ยอมหยุดเลย จนท้ายที่สุดมันเหมือนว่าขาเขาไปพลาดเหยียบอะไรสักอย่างนึงละมั้ง แล้วก็ลื่นตกเขาไป โดยหลังจากที่เขาตกเขาในความฝัน คุณขิมเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยที่เหงื่อท่วมตัวแล้วก็ยังใจเต้นแรงอยู่ คือมันเหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะวิ่งมาจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ ตัวเขาก็เลยคิดว่าหรือไอ้ฝันครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างหรือเปล่า เวลาหลังจากนั้นมันก็ผ่านไปราวๆ2สัปดาห์ได้ ในเช้าวันออกเดินทางไปที่ป่าทับลานก็มาถึง คุณขิมเขาจำความรู้สึกในตอนนั้นได้ดีนะครับ ว่ามันมีความรู้สึกผสมกันระหว่างความตื่นเต้นกับความกังวล ใจหนึ่งคือเขาจะได้เดินป่าจริงๆตามความฝันเขาแล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างจะกลัว กังวลว่าตัวเองจะเดินไหวหรือเปล่า ซึ่งหลังจากนั้นพอไปเจอเพื่อนร่วมทริป ความรู้สึกกลัวความรู้สึกกังวลมันก็เริ่มเบาบางขึ้น ทริปเดินป่าครั้งนี้ครับจะมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด8คน รวมตัวไกด์ด้วยและส่วนใหญ่นะก็จะมากันเป็นคู่รักหรือไม่ก็เป็นเพื่อนสนิทที่ชวนกันมาเดินป่าเป็นคู่ๆเพราะแบบนั้นการนอนเต็นท์มันก็เลยเป็นเต็นท์ละ2คนครับเพราะว่าเป็นเต็นท์จากทางเอเจนซี่เนาะ เพราะแบบนั้นคุณขิมเองที่มาคนเดียวไกด์เขาก็เลยจัดให้นอนเต็นท์เดียวกับไกด์เลย ซึ่งในตอนนั้นตัวเขาก็แอบโล่งใจนะครับอย่างน้อยก็คือมีคนที่ชำนาญทางชำนาญป่าอยู่ใกล้ๆผมลืมบอกไปหรือเปล่าเจ้าของเรื่องเขาชื่อขิมเขาเป็นผู้ชายนะครับและไกด์ก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ในตอนที่ออกเดินทางไปในป่าครับคุณผู้ฟัง ก่อนที่จะย่างเท้าเข้าป่าเนี่ย ไกด์เขาก็เรียกนักท่องเที่ยวทุกคนมาฟังคำชี้แจงแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังเลย ว่าเส้นทางต่อจากนี้ที่เราจะเดินเข้าไปน่ะ มันเป็นเส้นทางที่เจ้าหน้าที่อุทยานตรวจสอบแล้ว มันถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นไกด์อยากจะเตือนเอาไว้ว่า ป่ายังไงมันก็คือป่า คือมันไม่มีใครรับประกันได้ครับว่าจะเจออะไรที่ไม่คาดคิดหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่อย่างเช่นหมีเจอบ่อยเลยหมีเนี่ยไกด์บอกว่าเจอบ่อยมากๆหลายครั้งแล้ว ไกด์เขาก็บอกนะครับแนะนำวิธีการเอาตัวรอดทุกอย่าง และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ให้เดินตามกันเป็นคณะห้ามแยกตัวออกไปไหนเองเด็ดขาด โดยที่หลังจากนั้นครับขบวนก็เริ่มเคลื่อนตัว คุณขิมเขาบอกว่าทุกคนเดินเท้าเข้าสู่ป่าทับลานตั้งแต่ช่วงสายเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งบ่ายคล้อย ซึ่งเส้นทางการเดินบางช่วงมันก็จะราบเรียบนะครับเดินสบายแต่บางช่วงมันก็ชันจนเหงื่อไหลเต็มตัว และทุกครั้งที่หันไปมองรอบๆก็จะเห็นวิวต้นไม้สูงใหญ่เรียงรายเหมือนกับเป็นกำแพงธรรมชาติโอบล้อมเอาไว้ จนกระทั่งเย็นวันนั้นครับคุณผู้ฟังทุกคนเดินทางมาจนถึงจุดกลางเต็นท์นะมันจะเป็นลานกว้างที่เจ้าหน้าที่จัดเอาไว้โดยเฉพาะ ไกด์เขาบอกว่าตรงนี้จะปลอดภัยพอสมควร โดยที่หลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันกางเต็นท์เตรียมของ พอเวลาพลบค่ำทุกคนก็มานั่งล้อมวงรอบกองไฟกัน ซึ่งหลังจากนั้นครับไกด์ที่นั่งอยู่กลางวงก็เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับป่าให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับป่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เคยพานักท่องเที่ยวกลุ่มก่อนๆเข้ามาที่ป่าแห่งนี้ รวมถึงเรื่องของสัตว์ป่าที่บางครั้งอาจจะเดินเข้ามาใกล้ที่พักเวลากลางคืนด้วย ยาวไปครับจนไปถึงเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว ในตอนนั้นคุณขิมกับคนในวงนะฮะก็นั่งฟังกันเงียบๆบางทีก็หัวเราะกับมุกที่ไกด์เขาเล่าให้ฟังบ้าง จนกระทั่งมันมีช่วงหนึ่งครับไกด์เขาเริ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงจัง ไกด์เขาบอกว่าป่าแห่งนี้สัญญาณโทรศัพท์แทบจะไม่มี เพราะฉะนั้นการติดต่อกันของคณะจะใช้วิทยุสื่อสารเป็นหลักในตอนกลางคืน ซึ่งหลังจากนั้นไกด์เขาก็ย้ำกฎขึ้นมาข้อนึงที่ทำให้คุณขิมจำได้จนถึงทุกวันนี้ ไกด์เขาบอกว่ากลางคืนถ้าใครอยากจะเข้าห้องน้ำให้กดวิทยุเรียกก่อนทุกครั้ง แล้วเดี๋ยวไกด์จะเดินออกไปรับที่หน้าเต็นท์แล้วก็จะพาไป แต่ถ้าไม่มีเสียงวอเรียก ไม่ว่าใครมาเรียกที่หน้าเต็นท์ ตัวไกด์เองก็จะไม่ออกไปเด็ดขาด และทุกคนก็ห้ามออกไปด้วย ในตอนนั้นครับทันทีที่คุณขิมได้ยินประโยคนี้ของไกด์เนี่ยตัวเขาเองก็แอบงงเหมือนกันนะ คือคิดในใจว่าทำไมถึงต้องย้ำขนาดนี้ ทำไมไกด์ถึงบอกว่าจะไม่ออกมาเรียกถ้าหากไม่มีเสียงวิทยุนำหน้า ทั้งที่ปกติแล้วนะครับคุณขิมเองเคยได้ยินมานะ ว่าเวลาอยู่ในป่าเขาห้ามเรียกชื่อกัน แล้วก็เวลาจะเรียกใครอะไรยังไงให้ไปเรียกให้เห็นตัว ในตอนนั้นเขาได้แต่คิดนะครับว่ากฎแต่ละป่าอาจจะไม่เหมือนกันละมั้ง และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละด้วยความสงสัย เขาก็กำลังจะยกมือถามเลย ว่าสิ่งที่ไกด์พูดน่ะมันมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่า แต่ในจังหวะเดียวกันนั้นเองมันมีคนหนึ่งในคณะครับชิงถามเรื่องอื่นขึ้นมาก่อน แล้วก็เป็นเรื่องแบบเบาๆธรรมดาธรรมดาทั่วไป ประมาณว่าป่าแถวนี้มีสัตว์อะไรชุกชุมและมันมีพฤติกรรมยังไงไกด์ก็เลยเปลี่ยนเรื่องไปตอบนักท่องเที่ยวคนนั้นทันที มันก็เลยทำให้คุณขิมเองไม่ได้ถามต่อแล้วก็ปล่อยความสงสัยนี้เอาไว้อยู่ในใจนั่นแหละ ในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกลับที่พัก คุณขิมเองก็กลับเข้ามานอนในเต็นท์ที่ต้องแชร์กับไกด์นะครับ ความเงียบของป่าในคืนนั้นนะครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบ มันมีเพียงแค่เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงกับเสียงของแมลงกลางคืนดังระงมเท่านั้น ในตอนนั้นคุณขิมเขาบอกว่าตัวเขาเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จนกระทั่งในตอนดึกเขาดันได้ยินเสียงเหมือนกับมันมีใครบางคนกำลังเรียกชื่อเขาดังมาจากนอกเต็นท์ ไอ้น้ำเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันฟังดูคุ้นเคยมาก ก่อนที่คุณขิมที่กำลังงัวเงียแล้วก็นอนหลับอยู่จะจำได้ ว่าเสียงที่ว่านี้คือเสียงของไกด์นำทางนั่นเอง คุณขิมเขาได้ยินครับว่าไกด์ถาม ว่าจะไปเข้าห้องน้ำไหม ถ้าจะไปก็ไปตอนนี้เลยจะได้ไปด้วยกันทีเดียว ซึ่งด้วยความที่เขาถูกปลุกให้ตื่นกลางดึกแถมยังเมาขี้ตาอยู่ด้วย คุณขิมเขาก็เลยงัวเงียงัวเงียเหมือนยังไม่ตื่นเต็มที่ ก่อนจะคลานไปที่หน้าเต็นท์แล้วก็เอื้อมมือไปลูบหน้าลูบตา พร้อมกับเอามือขวาเนี่ยแหละดึงรูดซิปเต็นท์ที่ปากทางเข้าขึ้นมาครึ่งนึง เพียงแต่ว่าทันทีที่ซิปเต็นท์มันถูกรูดขึ้นมาได้เพียงไม่กี่วินาที จู่ๆมันดันมีมือมือหนึ่งโผล่ลอดเข้ามาจากขอบล่างของเต็นท์ ซึ่งไอ้มือที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่มือปกติ มันเป็นมือที่ดำคล้ำเหมือนกับมือของคนที่ถูกเผา มันแห้งกร้านมากๆเหมือนกิ่งไม้ตายๆ นิ้วยาวๆของมันบิดเบี้ยวผิดรูป ซึ่งไอ้สิ่งที่น่าขนลุกมากกว่าการที่ได้เห็นมือนั้นก็คือ เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นไอ้มือดำที่ลอดมาจากใต้เต็นท์มันดันมาคว้าข้อเท้าคุณขิม แล้วก็พยายามลากคุณขิมให้ออกจากเต็นท์ไป ในตอนนั้นครับด้วยความตกใจตัวเขาเองตะโกนร้องลั่นออกมาสุดเสียง ก่อนที่จะได้สติกลับคืนมาเล็กน้อยแล้วก็หันไปมองด้านในเต็นท์อีกทีหนึ่ง ซึ่งไอ้สิ่งด้านหลังที่คุณขิมเห็นก็คือ ไกด์ของเขายังคงนอนหลับสนิทอยู่ที่ด้านหลัง เหมือนกับว่าไกด์ไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น และจากภาพที่เห็นนี้เนี่ยแหละ คุณขิมเขาก็เลยคิดขึ้นมาได้ ว่าถ้าไกด์ยังคงนอนอยู่ด้านหลังแล้วเมื่อกี้ที่เขาได้ยินเสียงเรียก มันคือเสียงเรียกของใครที่ดังมาจากหน้าเต็นท์ และณตอนนี้เขากำลังรูดซิปให้กับใครอยู่กันแน่ ซึ่งหลังจากนั้นครับในจังหวะที่คุณขิมเองร้องตะโกนแล้วก็พยายามดิ้นหนีไอ้มือมือนั้นที่จับข้อเท้าตัวเองอยู่ ไกด์ที่นอนอยู่ด้านหลังมันก็เหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกตัวนะครับแล้วก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงตะโกนของคุณขิม คุณขิมเขาเห็นไกด์รีบพลิกตัวมา แล้วก็ไม่พูดจาอะไรเลยก่อนเขาจะคว้าขวดน้ำเล็กๆที่เขาพกติดตัวมาตลอด เขาเปิดฝาแล้วก็สาดลงไปที่มือมือนั้นทันที ทันทีที่น้ำจากไอ้ขวดน้ำเล็กๆของไกด์โดนไอ้มือดำๆที่ว่านี้ มันก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นมาจากนอกเต็นท์ ซึ่งไอ้เสียงกรีดที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เสียงกรีดของสัตว์แต่มันเป็นเสียงกรีดของคนที่ดูแบบทรมานมากๆก่อนที่หลังจากนั้นไอ้มือดำๆที่กำลังกำข้อเท้าคุณขิมแน่นมันจะสะบัดออกแรงๆ แล้วก็ชักหายออกไปใต้เต็นท์ทันที โดยทันทีที่มือนั้นมันหายออกไปนะครับไกด์เขาก็เอื้อมมือมาดึงซิปปิดลงแล้วก็พูดขึ้นมาด้วยเสียงเข้ม ว่าอย่าเปิดเต็นท์กลางดึกบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังบรรยากาศในเต็นท์เนี่ยเงียบแล้วก็ตึงเครียดมากๆคุณขิมเองเขาไม่กล้าขยับตัวเลย นั่งตัวแข็งอยู่แบบนั้นนั่นแหละ และสงสัยว่าไกด์เขาคงจะเห็นอาการของคุณขิมแล้วมั้ง ไกด์เขาก็เลยหันหน้ามามองคุณขิมด้วยสายตาจริงจัง แล้วก็พูดขึ้นมาด้วยเสียงต่ำๆว่าคืนนี้ห้ามนอนแล้วนะ พวกมันรู้ตัวแล้ว ซึ่งทันทีที่สิ้นเสียงคำพูดของไกด์นี้เนี่ยแหละครับคุณขิมเองก็ขนลุกทั้งตัวเลย เขาเหลือบมองไปดูนาฬิกาข้อมือแล้วก็เห็นว่าเวลาตอนนั้นมันตีสี่กว่าๆ ถ้ามันตีสี่มันก็เท่ากับว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว ตัวเขาพยายามตั้งสติแล้วก็ถามไกด์ออกไปด้วยเสียงสั่นๆว่าไอ้เรื่องเมื่อกี้คืออะไรกันแน่ แต่ไกด์เขาก็ไม่ยอมบอกมาตรงๆนะครับเขาพูดมาหน้าตาเฉยเลย ว่าเดี๋ยวรอเช้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวเช้าแล้วผมเล่าให้ฟัง ตอนนี้เนี่ยสิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือพยายามลืมตาเข้าไว้ อย่านอนหลับเด็ดขาด ก่อนที่ไกด์เขาจะเสริมขึ้นมาอีกนะครับ ว่าถ้าไม่อย่างนั้นคุณเองอาจจะไหลตายได้เพราะว่ามันเคยมีเคสก่อนหน้านี้มาแล้ว และจากคำเตือนนี้ของไกด์นั่นแหละ ตลอดทั้งคืนในคืนนั้นครับไกด์เขาก็นั่งพิงเต็นท์หันหน้าออกไปทางนอกเต็นท์เหมือนกับว่าเขากำลังเฝ้าระวังอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งแน่นอนครับคุณขิมเองไม่กล้านอนแน่ นั่งทางตาแสบตาอยู่แบบนั้นแหละ จนกระทั่งเช้าวันใหม่มันมาถึง โดยหลังจากที่มันมีเสียงนกแล้วก็แสงอาทิตย์ส่องถึงเต็นท์ไกด์เขาก็รูดซิปเปิดขึ้นนะครับแล้วก็หันมาพูดกับคุณขิม ว่าไอ้สิ่งที่คุณเจอเมื่อคืนน่ะ มันคือผีป่าแน่นอน 100% ไกด์เขาหยุดนิ่งไปพักหนึ่งครับก่อนจะพูดขึ้นมาโดยที่คุณขิมเองก็ไม่ได้ถาม ไกด์เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ4ปีก่อนตอนที่เขาเพิ่งมาหัดทำงานนำทางในป่าแห่งนี้ใหม่ๆ ไกด์เองเคยเจอเรื่องแบบนี้มากับรุ่นพี่แล้วครั้งหนึ่ง ไกด์เขาบอกว่าตอนที่เขาเริ่มทำงานใหม่ๆในฐานะผู้นำทางเดินป่าเขาเรียกตัวเองแบบนั้นนะ ตอนนั้นไกด์เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนัก มักจะต้องเดินงานตามรุ่นพี่อยู่เสมอ และป่าทับลานแห่งนี้เนี่ยแหละครับคือพื้นที่ที่ไกด์มีประสบการณ์ครั้งแรกเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าผีป่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับคุณผู้ฟังในขณะที่ไกด์กับรุ่นพี่เขาพานักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนกับทริปนี้เลย ทุกอย่างในวันนั้นมันดำเนินไปตามปกติทุกอย่าง แต่กลับกันช่วงกลางดึกมันดันเกิดเรื่องขึ้น มันมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งในคณะ จู่ๆก็ลุกขึ้นมาจากเต็นท์แล้วก็ไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าที่พัก ซึ่งพอรุ่นพี่เขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยชวนไกด์ออกไปดู ซึ่งไอ้สิ่งที่นักท่องเที่ยวคนนั้นพูดออกมา มันก็ทำให้ทุกคนในที่นั้นถึงกับขนลุกไปตามๆกัน นักท่องเที่ยวคนนั้นเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงของคุณแม่ที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานมาเรียกอยู่หน้าเต็นท์ คือน้ำเสียงเนี่ยเหมือนกับแม่ของเขาจริงๆ และแม่เขาก็เรียกซ้ำไปซ้ำมาอยู่หน้าเต็นท์ จนตัวเขาเองอดใจไม่ไหวต้องรูดซิปออกมาดู เพียงแต่ว่าพอเขาออกมานอกเต็นท์ไอ้สิ่งที่กำลังรอเขาอยู่มันดันกลับไม่ใช่แม่เขาเอง มันดันเป็นเงาดำๆรูปร่างหน้าตาผิดเพี้ยนจากมนุษย์มนาทั่วไป มันมีดวงตากลวงโบแล้วก็กำลังยืนรอเขาอยู่หน้าเต็นท์ หลังจากนั้นครับนักท่องเที่ยวคนนั้นเขาบอกว่าเขาเหมือนกับโดนควบคุมจิตใจ ก่อนที่เขาจะคว้าอาวุธที่พกมาด้วยแล้วก็เริ่มลงมือทำร้ายตัวเอง ทั้งที่ปกติแล้วเขาเป็นคนร่าเริงนะครับแล้วก็เข้มแข็งมากๆไม่มีวี่แววจะคิดสั้นอะไรเลย ท้ายที่สุดในคืนนั้นหลังจากเรื่องราวมันสงบลงพอไกด์กับรุ่นพี่เขาคุมสถานการณ์ได้นะครับ ชายนักท่องเที่ยวคนนั้นเขาก็หลับไป แต่ก็หลับมาแบบไม่ตื่นอีกเลยตลอดชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นเห็นผู้ร่วมทริปเขาบอกนะครับที่เป็นเพื่อนกันเขาว่ากันว่า หมอเขาให้เหตุผลว่าไหลตาย ไม่ได้เสียชีวิตจากบาดแผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าบาดแผลมันไม่ได้ลึกอะไร และจากเหตุการณ์นั้นนั่นแหละ ไกด์เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้คำเตือนจากคนท้องถิ่น ว่าผีป่ามันจะล่อให้เราตอบรับมัน ไม่ว่าจะเป็นขานรับหรือการรับของจากมัน หรือแม้แต่การทำตามสิ่งที่มันบอก อย่างกรณีของคุณขิมในคืนวันนั้นครับมันคือพยายามล่อให้คุณขิมเปิดเต็นท์ และถ้าคุณขิมเปิดเต็นท์มันก็เท่ากับว่าคุณขิมยอมรับมันแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะควบคุมจิตใจคุณขิมได้ ไกด์เขาสรุปว่าเหตุผลที่เมื่อคืนเขาสั่งให้คุณขิมไม่นอนจนกระทั่งเช้า มันเป็นเพราะว่าถ้าหากคุณขิมหลับจนไร้สติ ผีป่ามันอาจจะเข้ามาครอบงำได้ง่าย โดยที่ผลลัพธ์หลังจากนั้นมันก็คงไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวคนนั้นเมื่อ4 ปีก่อน และจากเรื่องราวทั้งหมดที่ไกด์เขาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละครับคุณขิมเองในตอนนั้นนั่งฟังไปใจสั่นไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตอนเช้าแล้วนะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศหลังจากนั้นดีขึ้นเลย บอกตรงๆนะครับคุณผู้ฟังเที่ยวไม่สนุกเลย จนกระทั่งพอเวลามันผ่านไป หลังจากกลับจากทริปทับลานที่ว่านี้เนี่ย คุณขิมนี่เข็ดจริงๆนะครับ ไม่กล้าไปออกเดินป่าที่ไหนอีกเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงชอบธรรมชาติอยู่นะ เขาจึงเลือกเปลี่ยนวิธีการเที่ยวเอา หันไปพักผ่อนตามรีสอร์ทหรือว่าแหล่งธรรมชาติที่มันเข้าถึงง่าย เอาแบบที่ปลอดภัยกว่าการเข้าป่า เพราะว่าไอ้การเดินป่าที่ทับลานครั้งนั้นครั้งเดียวครับมันดันกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าจดจำที่สุดในชีวิต แล้วก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวของคุณขิมไปอีกนานแสนนาน ไอ้คล้ายๆแบบนี้เนี่ยผมเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง ประมาณว่าถ้าเกิดเราตอบรับหรือที่โบราณเขาเรียกว่าขานรับอะไรแบบนั้น หรือว่าทำตามสั่งหรือแม้แต่การรับของของเขามา มันถือว่าเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันครับ พอยอมรับซึ่งกันและกันอันนี้เราไม่รู้เลยว่ายอมรับที่ว่านี้เนี่ยเรายอมรับเรื่องอะไร อย่างเช่นอาจจะยอมรับให้วิญญาณดวงนั้นผ่านร่าง หรือไม่แน่นะเอาแบบโหดๆเลย อาจจะยอมรับว่าจะไปอยู่แทนที่ดวงวิญญาณดวงนั้น อารมณ์ประมาณตัวตายตัวแทนอะไรแบบนั้นนั่นแหละ โอ้โหพูดแบบนี้แล้วไม่อยากรับของจากคนแปลกหน้าเลยนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงสำหรับเรื่องราวนี้ของคุณขิม ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าถ้าเกิดวันนั้นคุณขิมรูดซิปจนสุดแล้วก็ตอบรับมือดำๆนั้นไปเนี่ย ไม่แน่นะณวันนี้คุณขิมเองอาจจะได้อยู่ในป่าทับลานยาวเลยแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะมนุษย์แล้วก็เป็นได้ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ